สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ LungRangDiy วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการขัดโคมไฟหน้านะฮะ จากที่เหลืองๆนะครับให้มันใสได้ยังไงนะฮะโดยน้ำยาวีนอนนะครับตัวนี้นะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ ฟองน้ำนะฮะชุบน้ำยานะครับแล้วก็ ขัดเบาๆนะครับให้ทั่วนะครับ ให้น้ำยาเนี่ยกระจายไป ให้ทั่วชิ้นงานที่เราต้องการจะขัดนะครับ พอ น้ำยาเนี่ยกระจายทั่วแล้วนะฮะแล้วก็ค่อยเริ่มมือเริ่มต้นขัด ลงแรงขัดนะฮะ หมุนวนนะครับ แบบนี้นะฮะก็คือ ขัดไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะฮะวนไปเรื่อยๆ นะครับจุดไหนที่มันอาการหนักเนี่ยนะฮะถ้าเหลืองมากเนี่ยก็ให้ลงน้ำหนักหน่อยนะครับ จากนั้นก็เอาผ้าสะอาดนะฮะเช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือขัดรอบแรกนะฮะขัดด้วยมือด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว มันก็จะเริ่มใสขึ้นมานิดนึงนะครับทีนี้ก็ผมจะขัดรอบที่สองนะครับ ขั้นตอนเหมือนกันนะครับก็คือหมุนวนหมุนวนแล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะฮะ เรียบร้อยครับออกมา ออพอใจนะครับจากที่เหลืองๆนะฮะ ด้วยน้ำยาวีนอนนะครับราคาแค่หลอดละหลักร้อยเองนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยมันจะขุ่นๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาตัวนี้เน้นตรงนั้นนะครับตรงมุมบน เรียบร้อยนะครับ ขัดเพียงแค่สองรอบเท่านั้นนะฮะขัดด้วยมือด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องขัดเนี่ยให้ใช้เครื่องขัดได้นะฮะจะเบาแรงแล้วก็ จะใสกว่านี้เยอะเลยนะครับอันนี้แค่มือนะฮะวนแค่สองครั้งเองนะฮะอันนี้ก่อนหน้านะครับ และหลังจากขัดนะฮะจะเห็นความต่างชัดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหลังด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ